เอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอาชาริกะ โย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสส ติ
บาหุงสหสมปินิมิตสาอุทันตัง
เอเมหารังอุปิตโกนันเตมมารัง ตานาทิธรรมวินาทิตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง มาราติเรปปติโยติตตาปราติ โอลังตนาปราตา รยากยา มาเตสุตาววิธินาทิตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง ตาราคิเรภจวรังอติมาภุตังดาวาติจาภววาริวัตุลา เมตังสุเตววิธินาทิตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง โอเคสหสมาติหาตตุดานุปันตัง อาวันติโยจันททังปุริมารวันตังเอเนติสาขตาโนเกตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง ปาตวานาคาปะพุทธราภิวหาภิยา เกณญาณโดสัตตนังสัพพกายมะเก สาเตนะโสวเวทินาเกตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง สาจาวิหายปฏิตังภะวาวะเกตุ วาตาภิโรปิสมนังอธิอันทภูตังปัญญาปะเรนะนติโตเกตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง นันโดปนันตพุทธังวิสุทธังมหิติ โบเตนะเทปพุทธเกนะมา ยันโต เอโดปะเดนะวิธินาเกตวามุนิโน ตันเตสตาภวันตุเตชยมังคลัง โลหะหะเทปพุทธเมปตุทา ทา อามังวิโสภิโภกิเนติปตา ภิธา ญาณาก นาเวตินาเจตวามุนินโต ตามแต่สตาภวันตุเตชยมังคลัง เอตาปิโพตจยมังคลา คาถา โยวาจโนติสติเตสารเตปดันเต เกตวานาเตปเวติปานิสุวัตวานิโมขังสุขังอภิมเมยตโรสัมปัญโย
มหาการุณิโก
นาโหติปายาตาปปานินังโอเรดาปาปาระเวสาภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะชาสวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชายันโตโพธิยาปุเรสากยานันนันทิวาตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อาปาราสิปปาลังเก เตเสอาชาติโหทะเร อาภิเสเกตาภพุทธานังอาปาปะโตปโมทะเล โสนัคขตังสุมังคารังสุปาภาตังโสติตังโสขาโนสุโมโตจาสุริทังพรามจาริโส อาดากินางกายกรรมังวาจากรรมังปะดากินังอาดากินังมโนกรรมังปริทิเตปะดากินังอาดากินานิกตวานาลปัตตาเท อาดากิเน
ภวตุสาปมัง
คาราราคาตุสาปเรวตาสาปพุทธา นุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวตุสาปมังคาราราคาตุสาปเรวตาสาปธัมมา นุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวันตุสาปมังคาราราคาตุสาปเรวตาสาปสังฆา นุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเต
เป็นนั่นก็ พอครูว่าไม่ได้ก็ อาจารย์ว่าก็ได้ก็ว่าแต่เรื่องเกิบเนาะระวังเด้อ เกิบ <laughs> เออเกิบอย่าลุกกันเด้อคนไล่อ่ะ เออ เกิบให้อยู่เลยเออ ว่าจะเห็นมองว่างเกิบบ่ได้จะเทื่อ อ่าเกิบก็ได้ รถก็เออจอดก็ไปเรียบขึ้นเออ <laughs> รถก็ รถมอเตอร์ไซค์ก็พอมีรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็นอกโค้ดรถยนต์นะเนาะอย่างเงี้ย เออ <laughs> มา ตักบาตรท่านหนึ่งบริเวณต้องเบาก่อน ตักบาตรกา มันเป็นมานานแล้วมันเบายากแต่ เอ่อตักบาตรเบาก่อนไล่นั้น ต้องว่าแต่เริ่มต้น ว่าแต่วัดได้ ตักบาตรแต่เบาก่อนขนาด แต่เบาก่อนก็ไปเงียบ <laughs> เตือนก่อน อ่า
สวัสดีครับผม
ผู้ใดจะไปเวียนเทียนก็ไปเด้อทุกวัดเลยแล้วแต่วัดไหนก็ได้ อ่า แต่คง คงจะใส่แมสด้วยเออ แต่ที่ยังอันนั้นอยู่ ระวังระวังไว้อยู่ เออ ทุกวัดทุกวัดของทั่วประเทศทั้งต่างประเทศด้วยเออ ถ้าใครมีเวลาก็จุด ตรงที่บ้านก็ได้เออ วัดเราคนเยอะก็ ความระเบียบเรียบร้อยก็ค่อยๆจัดไปค่อยๆเว้าค่อยๆบอกกันไป เรื่องรถเรื่องลาเรื่องอะไรก็ ค่อยเตือนกันไป ใส่บาตรก็ค่อยเตือนกันไป มาติดมันนานแล้ว ตั้งตั้งแต่น้อยจนเท้าใหญ่เออ เออ อ่าต้องไม่เสียบเลยเนี่ยต้องเบียดเบียดเนี่ย อย่าไปบิดนะเนาะวางไว้เออ ดอกไม้สวยมาก เอา มันจะมาเป็นเย็นนั่นแน่ เอาไปไว้เออเอา ถ้าฝนฝนตกกัน ช่างที่ช่างที่ทำ ทำเสาเจดีย์ก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้ ยังมายังไม่ครบอยู่ วันพระสิบห้าค่ำให้หยุดไม่ให้ทำเยอะไม่ให้ทำงานสิบห้าค่ำวันเพิ่งมา เห็นช่างมันมาสองสามคน เออลูกน้องยังไม่มาอยู่ กลับบ้าน ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ สกลนครโน่น เพิ่งมา ไปหลายอาทิตย์อยู่ เอ่อเรื่อง เรื่องเรื่องพญานาคก็ ตัวที่สองก็ อีกนิดหนึ่งจะเสร็จแล้ว ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วสีทอง เอ่อหลวงพี่ตั้มกับพระเพิ่นกำลังทาสีอยู่ ก็คงจะเสร็จแล้ว แต่ช่วงนี้ก็คงจะทางยากหน่อยเพราะว่าฝนตกก็คงทางยากอยู่
สวัสดีครับผมครับ ครับผม ยกแปดองค์ บางเวิร์กเวิร์กใหม่ก็มีครับ
กองทรายกองทรายที่อยู่หน้าศาลาก็ยังไม่ได้เก็บอยู่ เดี๋ยวว่าจะเก็บอยู่ เดี๋ยวให้ช่างปั้น ตัดไปไว้ตรง
ไปได้ไปได้ฮะ ไปไปก่อน
เมรุ ตรงศาลา
เรียนเชิญครับญาติธรรมท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือกบาตรนะครับ พระพุทธเจ้าของเราประสูติ ตรัสรู้